สวัสดีค่ะดิฉันมาจากอำนาจเจริญนะคะจะเดินทางเข้า อำเภอปาติ้วจังหวัดยโสธรค่ะนะคะ ห่างจากอำนาจเจริญบ่ไกลปานใดนะคะอำเภอปาติ้วยโสธรค่ะน้องหญิงค่ะบรรยากาศเมืองปาติ้วที่เมืองค่ะ นี่นะคะ เขามีเอ่อสะพานข้ามน่าจะเป็นวัดแล้วก็โรงเรียนนะคะ เออจริงๆด้วย อำเภอปาติ้วค่ะ และแล้วเราก็จะเจอสี่เอ่อแยกไฟแดงค่ะสามแยกไฟแดงค่ะ นี่ไฟแดงนี่ก็คืออำเภอลางรัดไปเดินนกทานะคะ ทางลัดไปเลิงนกทาได้ค่ะ เลิศค่ะ โอ้มีแล้วนี่เอ้า มีแล้วนี่ มีแล้วนี่ งั้นก็เก็บไว้ค่ะไม่ต้อง บี บี หนึ่งเก้าศูนย์สี่สี่ นะคะตรงไปค่ะ นะคะ พูดถึงตู้หยอดเหรียญเขาได้มาจ่ายเงินค่าเช่าไหม ถามไอ้นกดูนะ เขาจ่ายค่าไฟเฉพาะตู้ให้กี่บาทไม่รู้เห็นมันพูดอยู่ หรือว่ามันโอนเข้าบัญชีทางนู้นเลยก็ไม่รู้นะ นี่นะคะขับรถเข้าไปในเมืองอำเภอปาติวค่ะหอแยกไฟแดงหันคือแยกไฟแดงอำเภอเลิงนกทานะคะ เราก็จะเข้าไปในเมืองค่ะเป็นอำเภอทางผ่านไปยโสธรค่ะ ผ่านอำเภอนี้อำเภอเดียวนะคะนี่ค่ะเมืองอำเภอปาติ้วนะคะ นี่ค่ะน้องหญิงถ่ายบรรยากาศอำเภอปาติ้วที่เมืองค่ะ เวลาเขามีบุญบั้งไฟเขาจัดหนักเลยนะคะอำเภอนี้ มวลกลุ่มนะคะ ถ้ามีบุญบั้งไฟก็สนุกสนานเพลิดเพลินเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ นี่ตัวเมืองปาติ้วค่ะ ก็จะเป็นตลาดอยู่ฝั่งขวานะคะ เป็นตลาดอยู่ด้านขวา ฝั่งขวามืออันนี้เป็นธกสค่ะธนาคารนี่ก็ปิดไปแล้วเห็นไหมแสดงว่าสมาชิกไม่ได้ หาสมาชิกไม่ได้ปิดไปแล้วค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ กรุงเทพนะอยู่ตรงนี้ ธนาคารก็ปิดตัวเร็วเยอะเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเยอะนะคะปิดตัวนะคะ ค่ะตรงไปค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ซี เจ ฝั่งขวามือ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น เอ่อ เทศบาลที่ว่าการอำเภอค่ะฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเอ่อตลาดสดค่ะ เป็นตลาดสดเทศบาลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนป่าติ้ววิทยาฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นปตทค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศอำเภอ ขี่รถผ่านค่ะอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ นี่ค่ะโอเคค่ะ พอเดี๋ยวไม่เคยมาทางนี้ก็ ถนนเส้นนี้นะคะอำนาจเจริญยโสธรค่ะ เอาละค่ะ